สวัสดี วันนี้เราจะมาเล่น Mimic Book หนังสือสมุด2 อินิ 2 chapter ที่สีดำ
สีดำ
วันนี้เราอยู่กับกู KL Channel TV
เออระวัง jump scare
คำเตือน ที่นี่มีไฟฉายกับกระโดด
What the fuck
กระโดดน่า กลัว
What the fuck กระโดดน่ากลัว
เออกระโดดน่ากลัว
ประสบการณ์ที่ดีที่สุดกับซัมซุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะโอ้โห
โน7
โหลด
มาแล้ว
ตัดคอนเทนต์ 2624
มาแล้ว
อืม
ไปอวกาศเพื่อข้าม
มึงหยุดแปลไทย
มึงจะแปลเป็นภาษาไทยอย่างนี้ไม่ได้
เฮ้ยมาดาระไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้นี่ไงกระบอกกระจกกระบุผาเออเนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ย ไอ้พี่โอ
เฮ้ย เฮ้ย
แม่อ้าวเฮียแม่หาย โอ้
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้นี่มันดิสนีย์ Little Mermaid Live Action ปี
เฮ้ย เฮ้ยซูซาน โอซูซาน โอ
2023
นี่ไง Little Mermaid Black Person
หยุดทัน
Like in the sea
Little Black Mermaid
Like in the sea
ตึงตึงตึง
เฮ้ย
The
เนี่ย บอกแล้วให้ทาครีมกันแดดไอ้เหี้ย
โอ้พี่ตัวขาวขึ้นมาตะกี้ ดูนี่
มันปิดจากดำเป็นขาวเลย
World oh shit โอ้โอ้ไม่รู้ แดง
วิเสียงเพลง เหนื่อยเหนื่อย
ดำ ปะทะ
ไอ้เหี้ยนี่คือใครอ่ะ
แดง
ไอ้เหี้ยไมเคิลแจ็คสันจาก book ไอ้ book 2 chapter 1
ไม่รู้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  ไม่รู้ โอ้โอ้ขาวขาวขาวโอ้ขาวขาวโอ้โอ้
อะไร
ไม่ดำแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงหายไปไหนหมดอ่ะมึงหายไปไหนหมดอ่ะ
เอ้า
ตัวดำ
แสดงว่าแยกทางกันเหรอ
Nope.
อ้าว
เจอมันเตอะ
อ้าว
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 เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
ประตูเปิดเลยเอา
อ้าว
อ้าวอะไรวะอะไร
ข้างขวา เอาข้างซ้ายเอา
เอ้ย
เฮ้ย โอ้โอ้คิงคองเออเฮีย
จับหน้าเอ้ย
เออจับตูด จับมัน
มาแล้ว
เอาตูดกูนี่กูอยู่ในตูดมันอย่างนั้นเหรอทำไมตูดมันมีไม้ด้วย
มาแล้ ว มาแล้ ว
ไม่ใช่ไม้
เอา I am Groot ยัดตูดทำไม ว้าวดูนี่สิมีบันไดด้วยทำไมตูดมีทางขึ้น
กูอยู่ในตูดมันเหรอ
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่ามันขี้แบบอัปเปอร์คัต
นี่
เรา
อันนี้บ้านอุจิวะนะเว้ย
อยู่ในตูดของมิสเตอร์สเลฟ
อะไรวะ
ในตูดของเขามีห้องที่ตกแต่งไปด้วยกุหลาบ
เฮ้ยมันเขียนว่า
เอเจ ตรงนี้
ย่อมันเขียนว่าให้ย่อเนี่ยมันเขียน
ตรงไหน
ไปละ
ว่าให้ย่อ
ไปดูนี่
มึงเขาซอยจุอยู่
เฮ้ย
ไปละ
หนูน้อยหมวกแดง
ย่อ
เจลองเหยียบไอ้นี่ดิ
ไม่เหยียบ
เนี่ย
เอ้ยเอ้ยมีตรงนี้มีคำว่าโค้ดด้วย
มาเร็ว มาเร็ว
อะไรอ่ะกอลัม
เย้ย
เอ้ยเอ้ยเรียบร้อย
อุ้ยอุ้ย
กอลัมมึงแดกกูแล้ว
เฮ้ย กอกล้ามใหญ่ล่ำจริงๆ
มันห้ามเหยียบไอ้นี่ไงมันห้ามเหยียบกระจก ย่อมาย่อมากด control กด control ไอ้เหี้ย
เฮ้ย หมอนั่นนุ่มจังเลย
แต่ละคน
ตัวดำจัง
ดำมึงได้เจ๋งเหรอดำกว่าแล้วเจ๋งเหรอ
กอดำ
มึงกดย่อสิน้อง
กด control กด control
กูก็ย่อ มันทีโพสไอเจมันทีโพสดิ
control
นี่มันดูดิ อยู่มุมนี้มันสวยจังเลยมันหันตูดให้ผมด้วยดูดิ
มาเร็วมาเร็ว
ถ้าเกิดว่าสมมติว่าลงไป 1 ก้าวแล้วไม่
อย่าเหยียบ อย่าเหยียบอย่าเหยียบกระจกนะมันจะมีกระจกบนพื้นอยู่อ่ะ
เออไหนจะมีกระจกตรงเนี้ยเอ
จริงเหรอตรงไหนคือกระจก
อนั่นแหละนั่นแหละกระจก เอา
เอา แล้วไปเดินใกล้มันทำไม
กูสะดุด
ไปเดินใกล้
เฮ้ยไอ้
เอา
ลื่นนะ
เอา เอาไอ้เหี้ยโดนแดกหมดเลยโดนแดกหมดเลยกูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยรีบมา
เอา ไปบิณฑบาตกันดีกว่า
ไปเร็ว โอ้
โอ้ย กูยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
กูไปแล้วไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูอยู่กับพระกูไม่กลัวไอ้เหี้ยกูมีพระ
พระปะทะจะ
แต่ตอนแรกพระโดนแดกคนแรกเลยนะ
มาเด้อเจ๊
พระระวัง
ผ่า
เดี๋ยวรู้
ผ่าระวัง
นี่
เดี๋ยวดู
ข้างหน้า
ข้างหน้ามันมีกระจกเหรอเฮ้ย
ข้างหน้าก็มีกระจก ข้างหน้าก็มีกระจก
ข้างไหนมีผ้า ข้างหน้ามีโอเฮียนเฮีย
เอ้ยมันเหมือนใส่ผ้าขาวม้าไอ้คนอีสาน
ทำไมบิณฑบาตกันแบบก้ม
เอ้า
อ้าวตายห่า
อ้าว มึงดูเนี่ยคนอีสานเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใส่
กงตูด
เนี่ย <laughs> ใส่ผ้าแบบว่าแกไม่รอดแน่
กู มึงแดกคิดแคทแล้วทิ้งขยะเรี่ยราดก็ดูอีแหละ
แล้วกูอยู่
เอ้ยไอ้ชิบหาย
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไป
ชีพหาย
กลางดงคนอีสาน
<laughs> กูต้องเดินไปทางไหนอ่ะ
แกไม่รอดแน่
กูต้องเดินไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้
กูแค่มาบิณฑบาตเวลายามไอ้วายกูนอนไปด้วยเลย
เอ้า
นี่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 มานี่มานี่มานี่ตรงนี้มีทาง
เนี่ย
แกทำร้ายเพื่อนฉัน
นี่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 
เมื่
แกไม่รอดแน่
อกี้กูโดนพระธรรมกายเอาไข่ถูหน้าไอ้เหี้ยโคตรเหม็นเลย
เอ้ยไอ้เหี้ยทีโพสเอาเอ้ยมันทีโพสเอา
จักรแลดำยัง เฮ้ยตรงนี้มีกระจกด้วยโอ้ชิต
ไปเร็ว
ส่องหน้าตัวเองแล้วโยนกระจกทิ้งทำไมเนี่ยแล้วก็เสือก
ไปเร็วเอโจ
โอ้กระจกมันเลี่ยราดจังเลยมันทำอะไรกัน
ระวังนะ ระวังนะ
นี่ไงเอเจอัดคลิปเลยแล้วก็ลงแล้วก็เขียนว่า
ระวังกระจก
ลิงร้ายภาค2
โรงงานกระจกปะทะลง
ตรงนี้มีตรงนี้มีมาตรง
ลง
ระวังกระจกข้างล่าง
ไปกูทำอะไรกูทำอะไรกูเอาเทียนไปลดตูดมาเลย เดี๋ยว
เอเจก็เขียนเลยโรงงานกระจกนะ
กูเอาบิน กูเจอมึงบิณฑบาตเมื่อไหร่กูจะเอาแบตเตอรี่ใส่บาตรแม่งเลย เดี๋ยวเจอกูทีโค้งเมื่อไหร่กูจะดึงขนจักรแล้มึง เดี๋ยวโกนขนจักรแล้กูจะโกนให้มึงเหมือนเล็งเลย
เอ้ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
มันแดกอะไรกันเนี่ยโอ้ย ตูดใหญ่ยัง
คิดว่ามากับพระแล้ว
มันอยู่ไหน
ตรงอ๋อตรงนู้นเหรอ
เก่งเหรอ
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงเอ้ย เข้าสู่โลกกระจกนะเว้ยมึงต้องเป็นไอ้นี่นะเว้ยริวคีนะ
ไม่เอากูไอ้เหี้ยฮะโหฮะอีหูอาหูอาหูฮะ
สงสารว่ะ
ตรงนั้นก็ยังไม่ผ่าน
กูรีบผ่านให้น้องว่ะกูสงสารว่ะ
เฮ้ยทำไมลิงมันต้องนับถือศาสนาพุทธด้วย
กูรีบผ่านให้ว่ะไอ้กูสงสาร
เอา
มา
อ้าวอ้าวอ้าว
ตายเลย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
กูดำเหมือนมันแล้วไม่เอาอ๋ออ๋อ
อะไร
เฮ้ยสีแดงเฮ้ยสีแดงอ๋อ ว้าย
เฮ้ย
holy shit ทำตีดำตีว้า
อะไรเดี๋ยว
มึง
วว้าว
จำผีก่อนที่กูเคยเปิดให้ดูด้วย
ว้าว เฮ้ยอย่างนี้ต้อง คุย ว้าว
What ugly face
พวกมึงนี่น่าเกลียดจริงๆ
เออจริงว่ามึงเป็นน่าเกลียดแล้วไง เวล
อย่างน้อยพวกมึงก็โชคดีเพราะเมื่อประมาณสักครู่นี้กลายเป็นมังสวิรัติ
กัส เพราะว่ากู
อยากได้อะไรหรือเปล่า
อุ้ยมันให้มันขึ้นว่าให้หาเนื้อมา18อันน่ะ
มันมองมาที่พวกเราด้วยท่าทางสนใจเล็กน้อย
มันบอกว่า หาเนื้อ เออ
โอ้รู้แล้วว่ามึงเป็นใคร
ไม่มีเนื้อ
งั้นเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวช่วย
ไม่มีเนื้อ
ต้องไปเอาเนื้อมาก่อน
นี่ไม่ใช่เวลาฉันเพล
เชี่ยตัวเหี้ยอะไรอะ
กินเนื้อไม่ได้
ฮัมตีดัมตีอยากกินเนื้อทำไงดีอ้ายกูตก
ไม่รู้อะเดินมั่วๆเดี๋ยวก็เจอเนื้อเอง
อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
อยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เดินเดินเดินเข้ามาทางประตู
โอ้ลิฟักแดงแป๊ดเลย
ประตูหรือบันได
ประตูหรือบันไดนะ
เออเดินลงมาบันไดแล้วก็เดินเข้ามาทางประตู
เดินลงมาบันไดแล้วเทินทางประตูมึงไปไหนแล้วเนี่ยมัน
เฮ้ย
โอ้ยกูเจอเนื้อกูเจอเนื้อ
กูอยู่ข้าง
เอ้ย
เจอเนื้อ
กูเจอเนื้อเลยกูเจออะไรอยู่ข้างหน้ามึงเหรอ
พี่ตูมไปไหนแล้วพี่ตูม
นี่ไงนี่ไงเอาถ้วยเอาถ้วยใส่เนื้อถ้วยใส่เนื้อเอา
เจ็บเลย
ไม่รู้
ถ้วยใส่เนื้อ
เฮ้ย ตูม
อุ้ย
ตาม
พระดำ
เนื้อใส่ได้แค่สามตรงนี้มีเนื้ออีกสองนะ
อัด เฮ้ ยได้แล้วได้แล้ว
ตี
อย่าอะไรวะเนี่ย
โอ้ ยโอ้ย
พระโดนแดด
มันมีที่แอบมันมีที่แอบมันมีที่แอบ
กูแอ
แอบตรงไหน
บใต้ลิ้นแอบใต้ลิ้นชัก
มันอยู่ข้างๆเลยอยู่
แต่นิชักไม่ได้มันอยู่ข้าง
แอบใต้ลิ้นชักขยเยอ
แอบ
เชอ
ฟัง
ตรงไหน
ขยะ
เสียงฟัง เสียง
กูเชอขยักอยู่วันหนึ่ง
เหี้ยเสียงอยู่ข้างกูเลย
เฮ้ย ได้ยินเสียงคนอ่านคัมภีร์ไบเบิล
กูโดนแดกอีกแล้วรอบสอง
ฟังเสียงอะถ้ามันเดินมาหาเรามันจะมีเสียงตึงตึงตึง
มันพูดว่าวุตชิวะ
มันคืออะไรวะแปลดิ
วาตาชิวะคีราโยชิคางิ
เฮ้ยไม่น่าใช่
มัน เน้นนี่สั้นอยู่สั้นอย่างนั้นเหรอ
อะไรมัน
วาตาชิวามุซันเดส
เดี๋ยวเจอกู มึงพูดญี่ปุ่นเป็นอย่างนั้นนะมึงแปลว่ามึงดูอนิเมะก่อนมาบิณฑบาตใช่ไหมไอ้สัตว์กูรู้
นี่ เอาเนื้อมาให้มันละ
เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอคนที่เข้าศีลภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าอยากดูอนิเมะแบบไม่มี
มันอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
กูไม่รู้อุ้ย
ซับแน่
ไม่รู้มันแดกพระจนอิ่มเลย
เดี๋ยวเจอ กรงมันเต็มเลยอ่ะกรงเต็มเลยมีกรงทำไมวะ
ไม่รู้กูปีนกำแพงแล้วมันแดกกูไม่ได้
และแถวนี้มันมีกระจกเยอะนะ
เดียลองหันมาดูบนกำแพง
เฮ้ยมันบอกตรงนี้
ข้างหน้า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
มีชาม
เดี๋ยว
เฮ้ยมันแอบใน
fuck
ต้ได
เออไปูตรงนั้นยัง้ไงอะไปตรงนั้นยังไงก่อน เหี้ยบั๊กอะ
ระยะไกลอ่ะ
อรหันต์
เหี้ยนี่ไงเขาเรียกว่ามีพระติดฝาผนังบ้าน
เฮ้ย ทำไมเก็บไม่ได้
เป็นพระที่มีทุกวันมึงต้องเอาชาม
ไม่รู้
ต้องเอาชามมาใส่ก่อน
ก่อน ใช่ใช่
เกี่ยวอะไรกูถือเนื้อกับมือได้
ตอนนี้มีหกแล้วมีหกแล้ว
เฮ้ยผีอยู่ตรงกลางนะผีอยู่ตรงกลางผีอยู่ตรงกลาง
เนื้อ มันเดินไปทางไหนอะมันเดินไปทางไหน
ผีตรงกลาง
ไม่รู้
เฮ้ยเสียงเสียงเสียง ขอร้องต่อพระเจ้าเลย
ไอ้เหี้ยผีบั๊กมึงผีบั๊กอยู่ตรงกลาง
อ้าว
ไอ้สัตว์
ผีมัน
ตรงกลาง
ผีบั๊ก
จะแดก
ตรงกลางคือตรงไหนกูเดินมาไกลแล้วอ่ะ
มัน จะกินพระแต่พระบักมันเลยบักตามพระ
อ๋อ
แล้วกูจะไปได้ไหมเนี่ย
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
เดี๋ยว มันไปแล้วเอากูออกจากตู้ตอนบอกไปแล้ว
มันไปทาง ห้องที่เราไปตอนแรกอะ
ห้องที่เราไปตอนแรก
เชี่ยมันทะลุกำแพงได้
มันทะลุกำแพงได้เยี่ยมข่าวดีชิบหายเลยแต่ละอย่างที่พูดมาเนี่ย
กูขึ้นมาแล้ว
ครูหันไปดูที่กำแพง
ไหน
เดี๋ยวหันไปดูที่กำแพงถึง
หนุ่มมึงมานี่มาดูนี่มาดูตรงนี้
ไม่ดู
มึงมองตามกู
อ่ะ ไหน เฮ้ย
เงยหน้าขึ้น
เหี้ยอะไรอ่ะ
กูอยู่ไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
ทางตัน
พระกำแพง
กูแย่ละ Help me นี่
มันอยู่ตรงไหนอะตอนเนี้ยกูให้มันเดินมาตรงกลางก่อนดีกว่าค่อยลง
เดี๋ยวจะเลยนะ เดี๋ยวจะพูดแล้วนะ อย่านะ
เออมันมากู
มัน
เดี๋ยวพูดเลยนะ
มึงมันพยายามจะไปแดกพระเราอะ
KL
เดี๋ยวพูดนะ
แต่ว่าเราติดผนังนะกินไม่ได้
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยมันไปทางนั้นน่ะ
ซะแล้ว เฮ้ยมันไปทางนู้น
ทางนั้น เอาไปทางนี้
งั้นกูไปทางนี้
กูไม่รู้กูอยู่ตรงนี้แหละใครทำอะไรกูไม่ได้
งั้นเดี๋ยวไปทางนั้นเอง
<laughs>
ทำไมตรงนี้มันแดงยัง
ขึ้นไปได้ยังไงยังไม่รู้
เฮ้อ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  เฮ้ย แถวนี้จามกับชามแก้วเยอะอย่างโอ้ยเหี้ย
เหี้ยตกใจไอสัตว์มึงลากมันมาปะเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้
อ้าว
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพิ่งเดินไม่เมื่อถึงไม่รู้
ไม่รู้
ลืมไม่รู้
เนื้อ
ไม่รู้พระก็ไม่รู้พระอยู่บนกำแพง
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอมึงเอาผ้าไว้วะ
เอ้ยเหี้ยไม่เอาเก็บเนื้อไว้ไอ้เจเหี้ย
มันเก็บมาแล้วอ่ะ
อ้าวไอ้เฮียมาผิดทาง
เออมึงเอาไปให้มันแดกมึงเอาไปให้ตัวอ้วนๆแดก
ไม่เอา
Body shaming ไม่กินหรอก
ไม่ ไอตัวอ้วนๆขาวๆนะ
ไม่เอากินเยอะแล้วลดน้ำหนักไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
เออมึง
มันจะมาแดกพระอีกแล้วมันจะมาแดกพระอีกแล้ว
ไม่จะกินทำไมจะ 13ชิ้นอ่ะ
ชิบหายงั้นกูก็ออกไปไม่ได้ดิเจมนี่เจมนี่
ก็ตรงนี้ไม่รู้ด้วย
เจมีเนื้อใช่ไหม
เฮ้ยมาเดินกลับไปแล้วมาเดินกลับไปแล้วมาเดินกลับไปแล้ว
กลับไปทางไหนอ่ะ
เออมึงบอก
กลับ
กลับ
เดินกลับ
ไปทางที
ไปทางไหนอะ
่ไม่รู้
ทางไหนคือกลับอ่ะ
ทางประตูฝั่งถ้าเกิดเราลงอะไรมาอยู่ขวามือ
ขวาไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไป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 
คุณไม่ได้ลอยน้องคุณไม่ได้ลอยน้อง
ไปไปไปทางนั้น
เดี๋ยวเจอ
เจอพระแน่
เดี๋ยว
เหี้ยมืดชิบหายเลยกูไม่ชอบ
ไม่มืดยังมืด
ทางออกอยู่ไหนอะทางออกอยู่ไหนอะ
ทางนั้นแหละ โอ้ fuck
มีอะไรมืดกว่าพระอีกเหรอ
จะมีอะไรมืดกว่านั้นอีก pitch black ทะมึนปิดปีโอ้เชี่ย
เจ
ไม่ตรงนี้ทางตัน
ชิบหายเสียงมันเหมือนมาเลย
เอจี้มาหาพี่
วีเอง
ไม่ใช่
อีกหกอันอีกหกอันอีกหกอัน
เจนำดิ
เสียงซุปต้มเนื้อหรือเปล่า
ตอนนี้ของกูมีสามอันขออีกสามอัน
กูมีสามอันเจกูก็มีสามอัน
ขอร้องกันเลย ผมมีหนึ่ง
อันนั้น
ไปเจ
ดีเลย
มันเก็บได้กว่าหนึ่งเหรอมันเก็บได้มากกว่าหนึ่งว่ะ
ไปเจ
เออไง
มันเก็บได้สามมันเก็บได้สาม
ไม่เป็นไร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 เดี๋ยวกูมีสามอันละ
อ๋องั้นก็แปลว่า
เดี๋ยว
เอ้ยมันมากินพระอยู่ใจเย็นนะ
สามเอาเหี้ยเก็บไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ
ตำบล
เอ้ยเหี้ย
มันไล่ตามครู KL ไปแล้ว
ไล่ตามกูไล่ตามกู กูไม่มีมานาไม่มีมานาแล้วไม่มีมานา
มานาหมดปลดล้างตูด
ลายกูไม่ได้
ไอชิบหาย เฮ้ย
กูเดินมาทางเดิมเหรอ
เฮ้ยมีมานาอยู่มีมานาอยู่
ใช่ แต่ตะกี้ทางตันเดินมันก็ต้องเดินมาทางเดิมสิ
ไปเจไปใหม่
แต่ทางเดินตันเหมือนกันว่ะ
ไปเจ
เอ้ยมัน
กะโหลกนับเนื้อไหมไม่นับเหรอโอเค
หลงทาง simulator
อยู่กูมันอยู่กู
เดี๋ยว เจอ simulator จำลองการเดินในบ้าน
มันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วไปแล้ว
กลับไปทางไหน
กลับไปไหนอะ
กลับไปทางกลางเอ้ยเหี้ยอยู่ทางกูทางกูทางกู
โอ้ยมันจะมาพูดภาษาญี่ปุ่นเมื่อกี้ว่ากูฟังออกเลยไงไอ้เหี้ย
เจอยู่ไหนอะ เจอยู่ไหนอะ
อย่างนี้แหละ กูหลงทางในโรงเก็บเนื้อเนี่ยสกูบี้ดูบี้ดู เว้ยกูเสียงเหี้ยวะ กลัวแล้ว กลัวแล้วกลัวแล้ว กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไม่ต้องบอกก็ได้ รู้แล้วรู้แล้ว กูรู้แล้ววาตาชิวะแปลว่ากูใช่ไหม เฮ้ยเสียงไกลยัง
เออเสียงใกล้จัง
มันกินพระอยู่
แต่
มัน
นั่นไอ้กูเอามาใส่แล้ว
วาตาชิวะอะไรเสียง
ครบสามอันเหลืออีกสามอัน
เสียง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 ว้าว
มันมาตรงกูเดี๋ยว
แม่งเมียมเลยอ่ะ
ให้มันออกให้มันไป
มัน
มันไปแล้วไปแล้วไปดิไปดิ
จังหวะนี้แหละ ไปละ
ไปดิวิ่ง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 
เฮ้ยเย้ยจำทางนี้ได้
กูขออีกสามอัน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 
วิ่ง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  วิ่ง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 
โอ
ตึง้ตึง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 
ยบันได บันได
เอ้ย
ตึงตึงตึง
บันได บันได
ตึงตึง
หันดูหันกำแพงหันดูกำแพง
บันได
ตึง
มึงดูพาดิเหี้ยโคตรสบายเลยเหี้ย
ตุ๊กตาไรฝนโย่ พระพุทธศาสนา edition
เนี่ยมึงดูเหมือนแบบพระพุทธ
ครบแล้ว ครบแล้ว
ประตูไปประตูมันมีประตูขึ้นอ่ะประตู
ไป ทางไหน
นี่
กูจำได้กูจำได้
ทางหนัง
ทางขวาเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ทางนั้น ทางนั้นอ้าวเฮียตันเลย
เดี๋ยวรอ จะไม่รอมันมาก่อนเหรออ่ะงั้นก็ไปเลย
ไม่ไปรอทำไมไม่
ถูกปะวะ
ชนะแล้วอ่ะผ่านแล้วอ่ะไป
ทำไม มันมืดอ่ะ
ถูกปะวะ
ทางไหนวะ
ถูกปะวะ
มันน่าจะใช่น่าจะใช่มีทางเดียว
แย่ เออไม่ใช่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 
แย่ละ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 
แย่ละ
นี่มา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 นี่
กูจำได้ว่ามันมีโคมแดงอยู่อ่ะไอ้มันมีสองทางอ่ะ
เครียด
มานี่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 
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออมันมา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 
แย่แล้วแย่แล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันไม่มา
มัน
กูเหนื่อย
มันไม่
มา
กูเหนื่อย
มา
มันมามันมามันมา
กูเหนื่อยกูเหนื่อย
มันไม่มา
เหนื่อยกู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 เหนื่อย
มันไม่มามันไม่รู้ กูถึงแล้วไม่รู้กูถึงแล้วกูถึงแล้ว
ถึงอะไร
รู้ถึงแล้วรู้ชนะแล้ว
เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิถึงแล้วเข้ามาดิเข้าไป
ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว
มันตามกูมันจะตามกู
มันไม่ได้ มันไม่ตามมันตาม
เออเออ
มันตามใครนะ